สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ มื้อนี้อีพามาเก็บผักบุ้งค่ะพี่น้อง ผักบุ้งเยอะแยะเลยนะคะ มันแรง เมื่อวานนี้เอแม่ใหญ่ใหม่มาเก็บปลาดุก เพราะว่าน้ำมันแห้งมันร้อนนะคะ ปลาดุกหนีหนีตาย น้ำมันร้อนมากมันแห้งก็เลยเห็นผักบุ้งเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งพี่น้อง ผักบุ้ง ยอดงามๆเต็ม ค่ะ มีแต่ผักบุ้งเต็มเลย นะคะ เนี่ยค่ะ ผักบุ้งน้อย ยอดเล็กๆงามๆนี่ กำลังกำลังสวย กำลังกินแซ่บ ยอด ยอดสวยๆ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปซื้อขนมจีนดีค่ะแม่ยายใหม่ชอบกินขนมจีนนะคะ แล้วก็ ลวกผักบุ้งนะคะ ค่ะมีผักกันจองยังดีหลาย กินกับขนมจีนขนมเส้นบ้านเฮาแม่พี่น้อง อ๋อ เหงื่อเข้าตาละ มันเอาอ้าวขนาดมันบ่ร้อนเด้นี่ อากาศอบอ้าว ได้ละ สวยๆทั้งนั้นเลย ยอดสวยๆอีเก็บไปอันใส่แกงหอยพร้อมค่ะ เดี๋ยวจะเราจะแกงอ่อมหอยใส่ ใส่ผักบุ้ง ถ้ามันเป็นดอกเป็นอันนั้นยิ่งอร่อยเดี๋ยวใส่ใส่หอยอะ ที่มันเป็นผลเป็นหมาก ยอดเล็กๆกำลังกินดี ผักบุ้งยอดน้อยๆค่ะพี่น้อง ก็เด็ดเอาแต่ยอดเพื่อนนี่แหละ ยอดเล็กๆน้อยๆมีแต่งามๆ มีแต่สวยๆวันนี้เก็บผักบุ้งอะค่ะลวกกินน้ำพริกแล้วก็ จะกินกับขนมจีนนี่พี่น้องเห็นบ่ มีแต่ยอดงามๆขาวสวยๆเด้ ยอดขาวยอดแดงดีหมดค่ะนี่นี่ค่ะ ฝั่งโน้นก็สวยก็งามนะคะเดี๋ยว โอ้นี่นี่นี่ นี่พี่น้อง ยอดสวยๆอีกยอดหนึ่งนะ ไม่ใช่ไม่เหยียบ เต็มกระตาน้อยแล้วพี่น้องเต็มกระตาน้อยแล้ว ห้อยไม่ใหญ่ไม่มาเก็บปลา ปลาตายแดดโอ้ตรงนี้ก็งามพี่น้อง นี่ หล่นกระตาแล้วหล่นกระตาน้อย เอากระตาน้อยมา ปลาขึ้น ปลาตายแดดค่ะพี่น้องปลานิล ตายแดดมันร้อนน้ำมันไม่มีแล้วมันแล้ง มันร้อนนะคะ ปลาก็ตายเมื่อวานนู่น อยู่กลางหนอง โน่นค่ะ เพิ่งตายเมื่อคืนเพราะเมื่อวานนี้แม่ใหญ่ใหม่เก็บไปแล้ว นี่เน่าเป็ดๆอยู่นี่อีกโอ้ยพี่น้อง หาเก็บอัน รองเท้าก่อนเมื่อวานนี่ อัน เหวี่ยงรองเท้าขึ้นมา เดี๋ยวหารองเท้าก่อนค่ะทุกคน รองเท้าผ้าใบไหม บ่แม่นสิ อ๋อนี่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 พอแล้วพอแล้วข้างนึง ข่อยก็ว่าอยู่ว่าข่อยโยนขึ้นมาไว้ข้างใดสั่นนี่นี่โอ้สองข้างเลย ได้แล้วค่ะรองเท้า นี่พี่น้อง ได้แล้วนะคะผัก ผักของเราหนึ่งตะกร้า เดี๋ยวได้ล้างรองเท้าก่อนค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ กินกับน้ำพริก <laughs> ล้างรองเท้าก่อน ล้างรองเท้าตากแดดไปก่อนค่ะ สมบูรณ์ สำหรับคลิปเก็บผักบุ้งก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีล่าน้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนค่ะบ๊ายบายค่ะ